ตู้เชื่อมหรือเครื่องเชื่อม เป็นเครื่องสำหรับงานช่างประเภทงานเชื่อม ซึ่งงานเชื่อมเป็นการเชื่อมด้วยไฟฟ้า โดยการผสมผสานระหว่างโลหะเข้าด้วยกันหรือติดกัน เป็นเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรงให้กับช่างเชื่อมในการเชื่อมโลหะหรือเหล็ก โดยวิธีการทำงานของตู้เชื่อมไฟฟ้าจะใช้ความร้อนที่เกิดจากการอาร์คของไฟฟ้าหลอมให้โลหะหรือเหล็ก ตู้เชื่อมอาร์กอนหรือตู้เชื่อม TIG มีทั้งแบบเชื่อมอาร์กอนเพียงระบบเดียว และแบบเชื่อมอาร์กอนกับเชื่อมระบบอื่น ได้แก่ ตู้เชื่อม2ระบบ คือเชื่อมอาร์กอนและเชื่อมธูปหรือทั่วไปเรียกกันว่าเชื่อมเหล็ก กับตู้เชื่อม3ระบบคือ เชื่อมอาร์กอน เชื่อมธูป และเชื่อมอลูมิเนียม หรือระบบ AC ที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่า ตู้เชื่อมระบบ AC/DC ตู้เชื่อมอาร์กอนมี2ระบบ จะมีสวิตช์เปลี่ยนระบบเชื่อม TIG และอาร์ค ถ้าเราเชื่อม TIG สายดินจะอยู่ที่ขั้วบวก สายเชื่อมจะอยู่ที่ขั้วลบ เมื่อเรานำมาเชื่อมไฟฟ้า หรือเชื่อมธูป สายดินจะต้องเปลี่ยนมาใส่ขั้วลบ และสายเชื่อมจะต้องไปอยู่ที่ขั้วบวกแทน ข้อดีของการใช้ตู้เชื่อมอาร์กอน หรือตู้เชื่อม TIG คือ แนวเชื่อมสวยงาม ชิ้นงานเนียน มีคุณภาพ สะอาด ควันน้อย ไม่มีประกายไฟ ไม่ต้องใช้ลวดเติม สามารถเชื่อมชิ้นงานบางๆได้ ทั้งสแตนเลส อลูมิเนียม ทองเหลือง ทองแดง เครื่องเชื่อม TIG บางรุ่นสามารถทำการเชื่อมโลหะ ด้วยธูปเชื่อม หุ้มฟลักซ์ ข้อเสียของการใช้ตู้เชื่อมอาร์กอน หรือตู้เชื่อม TIG คือเชื่อมได้ช้า ราคาแพง ต้องใช้ความชำนาญในการเชื่อม การตั้งค่าค่อนข้างซับซ้อน ต้องมีแหล่งจ่ายไฟ ต้องใช้แก๊ส เป็นต้น ดังนั้น ตู้เชื่อมอาร์กอน หรือตู้เชื่อม TIG เหมาะสำหรับงานคุณภาพที่ต้องอาศัยความประณีตของช่างที่มีประสบการณ์ในงานเชื่อม เหมาะกับงานเชื่อมสแตนเลสและอลูมิเนียม ชิ้นงานที่บางๆ ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ หรือเครื่องเชื่อมไฟฟ้า ARC MMA เป็นตู้เชื่อมที่เชื่อมเหล็กด้วยธูปเชื่อม ลักษณะตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์จะมีราคาถูก สามารถเชื่อมได้ทั้งงานเหล็ก สแตนเลส ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์บางรุ่นอาจเชื่อมอลูมิเนียมได้ ถ้าเป็นเครื่องที่มีกระแสเชื่อมสูงประมาณ 200 แอมป์ขึ้นไป การเชื่อมไฟฟ้า ควรเลือกใช้ลวดเชื่อม และปรับกระแสเชื่อม ให้เหมาะสมกับงานเชื่อมแต่ละชนิด ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์เป็นที่นิยมใช้งานในปัจจุบัน มากกว่าตู้เชื่อม ระบบหม้อแปลงไฟฟ้าที่มีน้ำหนักมากและเคลื่อนย้ายได้ลำบาก ข้อดีของการใช้ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ ARC MMA คือเชื่อมได้เร็ว เคลื่อนย้ายอุปกรณ์ง่าย พกพาสะดวก ราคาประหยัด ไม่ต้องใช้แก๊ส ข้อเสียของการใช้เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ ARC MMA คือ ความร้อนและสะเก็ดไฟหรือประกายไฟที่เกิดจากการอาร์ค ควันมาก ต้องมีแหล่งจ่ายไฟ ไม่เหมาะกับการเชื่อมชิ้นงานบางๆ ดังนั้นตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ เหมาะสำหรับช่างเชื่อมมือใหม่ที่ต้องการเรียนรู้วิธีงานเชื่อมเหล็ก สแตนเลส จนถึงงานช่างที่มีประสบการณ์ในการเชื่อม เครื่องเชื่อม CO2 หรือที่ช่างเรียกกันว่าตู้เชื่อมมิก เป็นเครื่องเชื่อมที่ใช้วิธีการป้อนเนื้อลวดลงที่ชิ้นงานโดยอัตโนมัติจากเครื่องเลย ซึ่งเครื่องเชื่อม CO2 ชนิดนี้อาจจะใช้แก๊สผสมด้วยคาร์บอนก็ได้ขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่ต้องการเชื่อม ข้อแตกต่างจากการเชื่อมอาร์กอนคือ เครื่องเชื่อม CO2 จะใช้ก๊าซ CO2 และไม่ต้องใช้คนป้อนลวดเหมือนเชื่อมอาร์กอน เชื่อมได้ทั้งเหล็ก สแตนเลส และอลูมิเนียม แล้วแต่ลวดที่ป้อนจะเชื่อมกับชิ้นงาน ส่วนจะเชื่อมอลูมิเนียม ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงท่อนำลวด ข้อดีของการใช้เครื่องเชื่อม CO2 หรือตู้เชื่อมมิกคือ เชื่อมโลหะได้เกือบทุกชนิด เหล็ก สแตนเลส อลูมิเนียม ทองแดง เหล็กเหนียว เครื่องเชื่อม CO2 สามารถเชื่อมแบบป้อนลวดเติมแบบอัตโนมัติ การเชื่อม CO2 สามารถเดินแนวเชื่อมได้อย่างต่อเนื่องและเร็วกว่า การเชื่อมไฟฟ้าที่ใช้ธูปเชื่อมที่ต้องเปลี่ยนธูปเชื่อมบ่อยๆ ข้อเสียของการใช้เครื่องเชื่อม CO2 หรือตู้เชื่อมมิกคือ ราคาค่อนข้างสูง ต้องใช้ความชำนาญในการเชื่อม การตั้งค่าค่อนข้างซับซ้อน ต้องมีแหล่งจ่ายไฟและใช้แก๊ส ไม่เหมาะกับการเคลื่อนย้ายบ่อยๆ ใช้กระแสไฟสูง ดังนั้นเครื่องเชื่อม CO2 หรือตู้เชื่อมมิก ชนิดนี้เหมาะสำหรับงานเชื่อมตามโรงงานอุตสาหกรรม งานเชื่อมที่ต้องการคุณภาพงานสูง เหมาะกับการเชื่อมงานได้ทุกประเภท เครื่องตัดพลาสม่าหรือเครื่องตัด คัต เป็นตู้เชื่อมที่ต้องต่อกับปั๊มลม ใช้ลมช่วยในการตัด เครื่องตัดพลาสม่าสามารถตัดชิ้นงานที่เป็นโลหะได้ทุกชนิด แต่ความหนาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความแข็งและเหนียวของโลหะ ซึ่งงานเหล็กจะตัดได้ความหนามากที่สุด รองลงมาคือสแตนเลสและอลูมิเนียมตามลำดับ ข้อดีของเครื่องตัดพลาสม่าคือ ตัดโลหะได้ทุกชนิด มีความสวยงามของแนวตัด สูญเสียเนื้อชิ้นงานน้อย ตัดงานบางได้ดี เนื่องจากความร้อนสะสมที่ชิ้นงานน้อย ทำให้ชิ้นงานไม่เกิดการบิดงอหรือเสียรูป และมีความปลอดภัยสูง ข้อเสีย เครื่องตัดพลาสม่ามีราคาค่อนข้างสูง คุณภาพงานต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้ใช้ อะไหล่สิ้นเปลืองของเครื่องตัดพลาสม่าต้องเปลี่ยนบ่อย
ดังนั้น เครื่องตัดพลาสม่าเหมาะกับการตัดโลหะ ทั้งอลูมิเนียม คาร์บอน สแตนเลส ทองแดง ทองเหลือง บรอนซ์ นิกเกิล อลลอย เซอร์โคเมียม เป็นต้น ทั้งนี้ก๊าซหรือลม ตัวกลางที่นำมาเป็นส่วนของก๊าซพลาสม่าก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเนื้องานที่นำมาใช้ อย่างไรก็ตามคุณภาพของชิ้นงานที่ตัดก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้ใช้เป็นส่วนสำคัญด้วย